โอเคไปจ้ะ โอเคจ้ะ
ฝากฉันเป็นพระด้วย
โอเคนะมาสองคนมอสแบงค์เรื่องนี้ character เป็นยังไงบ้าง
ถามใครก่อนดีฮะผมผมเหรอผมแล้วกันฮะ
เอาพระเอกก่อน
เอาพระเอกก่อน ของผมนะฮะก็จะเป็น feel character จะเป็นคนที่อายุสามสิบกลางๆแล้วกันฮะเป็นคนที่เหมือน ค่อนข้างจะรวย
อันนี้อวดหรือเปล่า
อวดนิดนึงเป็นคนค่อนข้างจะรวยฮะแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีหัวคิดด้านการทำธุรกิจ เป็นหนุ่มที่ ฮอตดูฮอตแล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเชิมอะไรเงี้ยฮะ เอออันนี้ character คร่าวๆแล้วกันฮะอยากไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า pilot ที่เราปล่อยไปเนี่ย character ของเขาคือเป็นหนุ่ม bad แบบดูแบบผ่านโลกมาเยอะจริงๆแล้วมันอาจจะกลับกันก็ได้ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนไปรอดูของจริงดีกว่า
ของเราอะ
ของแบงค์อ่ะ
ส่วนของผมก็คือ character ของผมก็คือเข้ามาใน ไอ จี ของผม Isbanky คือ character เดียวกันเลย
เออ
คือ
เขาเพิ่งปรับเขาเพิ่งปรับ
อย่าง คือเป็น character เดียวกันเลยแบบเป๊ะมากแบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า แบบโกโก้ คือคนที่โกโก้อะความคิดเขาคือ พยายามที่จะไม่โกะ แต่มัน ด้วยสถานการณ์บางอย่างมันทำให้แบบ เราไม่สามารถเขาเรียกว่าควบคุมได้อะไรเงี้ยส่วนจริงๆหนูลินเป็นคนที่จริงใจมากแล้วก็เป็นคนที่เก่งขยันทำงานแต่ก็เป็นคนที่รู้เขาเรียกว่าในเรื่องของโลกภายนอกน้อยจะเก่งในเรื่องของการทำงานซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องเดิมเยอะไหมทั้งสองคน
ของผมต่างเยอะมาก เพราะว่าเรื่องเดิมเนี่ย เอ่อด้วยความที่มังกรกินใหญ่จะมีความแบบโตนิดนึงมีความเท่มีความแบบเอาแต่ใจอะไรเงี้ยครับหนูลินจะไม่ค่อยเลยหนูลินจะเป็นคนที่แบบสบายๆยังไงก็ได้ แต่ก็จะมีความเอ่อเขาเรียกว่าเห็นอกเห็นใจผู้อื่น แล้วก็เหมือนจะมีความโดนเอาเปรียบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับก็ก็จะเป็นอีก character ที่แตกต่าง กับเรื่องเดิมมากๆ
ของผมนะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนมากเลยฮะเพราะว่าเรื่องที่แล้วมังกรอายุแค่ยี่สิบนิดๆคือมัน มันเป็นตัวผมเลยฮะแล้วก็เป็นคนที่ขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอมา เรื่องนี้ค่อนข้างจะยากท้าทายมากหนึ่งเลยคือเราเป็นคนที่ ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ character เราอาจจะเป็นเหมือนวัยรุ่นทั่วไป
ใครว่ามอสวัยรุ่นบ้าง
อยากจะว่า
จริงๆ character เราอาจจะ
วัยรุ่นกี่โมง
เรายังเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ยฮะแต่พอซีรีส์เรื่องนี้มันต้องทำให้เราเป็นคนที่นิ่งขึ้น
เออ
แบบช้าลงแล้วก็เหมือนต้องเป็นคนที่ ต้องเป็นตัวเป็นผู้ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งเปรียบเทียบกันแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ยากมากแต่เราก็ต้องเหมือนเวิร์กช็อปหนักนิดนึง
อืม
หนัก
<laughs> เขาดูไม่ดูไม่น่าเชื่อนะเออ
ไม่จริงอ่ะ
เลยค่อยซึมซับไง
ในชีวิตประจำวันอ่ะเขาอีกนี้นี่เป็นพ่อแล้วอ่ะ
เออ จริงเหรอ
คือมีมีความแบบเขาเรียกว่า
ลุงแล้วนะแสดงว่าเป็น อืม
ด้วยความที่เขาแบบเจนโลกอ่ะ เขาก็จะสอน
เจน โลกด้วย
ผมบอกเลยอ่ะอายุ
เขาก็จะคอยสอนคอยคอยดุเราคอยแบบปราบปรามผมรู้สึกว่าที่ต่างคือแค่อายุเฉยๆไม่ไม่ได้รู้สึกว่านิสัยต่างกันขนาดนั้นรู้สึกว่าน่าจะมอสน่าจะเป็นมอสอยู่แล้ว
อ่าอ่า เออ
อืมแน่นอนว่าเราค่อนข้างจะใช้ชีวิตหนัก พอสมควรก็
เจนโลก
เจนโลก เพราะเจนโลกก็ได้ฮะเอาเป็นว่าก็
อืม
สำสำหรับผมผมว่ายากเพราะว่าผมมอง character ในเรื่องไม่ใช่ตัวผม
อืม
ผมอยากมองให้เป็น character อื่นไปเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อยากที่จะพาตัวเองไปอยู่จุดนั้นอยากจะปรับ character ก่อนที่จะถ่ายด้วยซ้ำ
อืมจริงๆมันเหตุเกิดจากความเหงาป่ะคะเรื่องนี้
ใช่
อะไรนะครับ
ฮะ
มันเหตุเกิดจากความเหงาของคนสองคนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เอ่ อ
อ่ะอ่ะไม่ใช่ตัวละครแล้วกันฮะเอ้ยไม่ใช่ไม่
ขอเรียบเรียงก่อนนะครับมันอยู่ อี พี หนึ่ง สองหรือสาม
เออเออเออ
เพราะว่าเมื่อกี้มอสได้พูด อี พี สองไปแล้ว
เออ
อ้าว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่ะแล้วงั้นเราเล่า อีพีหนึ่ง
เรามาเป็นสายนี้อยู่แล้ว
เออเออ
รู้ไปพร้อมๆกัน
spoil
เออ
เออ
เราเล่า อี พี หนึ่งเลยอะ
คือ อี พีหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้
ยังไม่ได้ถ่ายทำลั่นกล้อง
ไม่ได้เนาะ เออ
คือคือ
เลย
อี พี หนึ่งเนี่ยจะบอกว่า
อ่า
มันจะมีเขาเรียกว่า
เรื่องราว
พลัง
อ่า
เห็นไหมล่ะ
ประตูไปไหนก็ได้
เออ
อ่าโดเรมอนอันนี้
อ่า
นะแสดงว่า
อันนี้คือเรื่องจริงหรือว่า
ไม่จริง
โอเคบล็อกละ
คือให้คนแบบอึ้งไปก่อน
อ่า
เออตอนเนี้ยอึ้งแล้วไม่รู้ว่าอะไรคือเรื่องจริง
อันไหนคือเรื่องจริง
เออเออ
คือเรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าด้วยความที่มีความเชื่อทางพญานาคทุกคนอาจจะคาดหวังเฮ้ยจะมีเป็นพญานาคเลยไหมจะมีแบบเป็นแบบเวอร์วังเลยไหมคืออยากจะให้โฟกัสไปทางอ่า
เออ
rom-com comedy โรแมนติก แล้วก็อาจจะมีแบบแซบๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับส่วนความเชื่อทางพญานาคเนี่ยก็คือจะเอามาปะติดปะต่อเรื่องให้ให้เรื่องนี้มันมีความสมบูรณ์มากขึ้นเพราะว่าทางนิยายเนี่ยเขาก็มีการเล่าเท้าความถึงอดีตชาติเพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบอดีตชาติอะมาอยู่ในซีรีส์ชาติอะมาอยู่ในซีรีส์แต่จะมากหรือน้อยเนี่ยรอติดตามนะครับ
แต่ความแซ่บที่ว่ามันน่าจะมากกว่าเดิมไหมดูจาก teaser ที่ปล่อยมามันโอ้โห
เอาเป็นว่า
ก็นิดหน่อยนิดหน่อย
หลายคนคาดหวังนะ
คาดหวังเหรอ
คาดคาดหวัง
หลายคนคือ
หลายคนคือคุณผู้ดูคุณผู้ดู
เออ
คุณผู้ดูเหรอ
คุณผู้ดูคุณผู้ชม
คิดว่าน่าจะแซ่บขึ้นเพราะว่าหุ่นมอสดีขึ้น
เอ
อ๋อ
รู้ได้ยังไงคะว่าหุ่นดีขึ้นเออ
อ เออ
แอบดูแหละ
เออ
ไม่ต้องแอบหรอกแม้
ปกติไม่ค่อยให้ใครดูเท่าไหร่
อ่าแล้วเราให้ใครดูบ้าง
เออ
ไม่มี แอบดูเนี่ยชอบแอบดู
อ๋อ
เออ
ดูเป็นคนแบบยังไง
<laughs>
เออ
แอบดูได้ไงอ่ะ
เออ
ต้องเป็นคนยังไงอ่ะ
ฮะ ช่างสังเกต
เออ
อ่าใส่ใจใช่ไหม
ทุกคนช่วยๆกันหน่อย
เออ
<laughs> คือแซบขึ้นแน่เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือด้วยความที่เรามีประสบการณ์จากมังกรกินใหญ่แล้วว่าเฮ้ย
เออ
แบบ เวเนี้ยเรารู้สึกว่าอย่างอย่างแฟนๆก็จะคอมเมนต์ว่าอาจจะฟินได้กว่านี้ไหมหรือว่าอาจจะไปสุดได้กว่านี้ เรื่องนี้ก็จะแบบไปให้สุดกว่าเดิม แต่ก็จะยังคงความศิลปะความอาร์ตอยู่ แล้วก็ส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อการแสดงหรือว่าหุ่นอะไรเงี้ยเราก็จะปรับให้มันแบบ
อืม
ปิ่นปะปิ่งปังว่าอะไร
เนี่ย
ปึงปัง
<laughs> ปึงปังมากขึ้น ใช่
สำหรับผมเรื่องนี้ เอ็น ซี เป็น เอ็น ซี ที่ผมรู้สึกว่าชอบมากที่สุดในในสิ่งที่ผมเคยเจอมาแล้วกันฮะ เพราะว่ามันเป็น เอ็น ซี เฮ้ยอะไรอะ
ไม่ใช่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันเป็น เอ็น ซี ที่มันไม่ได้โป๊เปลือยมากจนเกินไป แต่ว่ามันเป็น เอ็น ซี ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกถึงฉากนั้นแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ ยิ้มเลยฮะ
คือผมอะมีโอกาสมีโอกาสได้อ่านนิยาย ถ้าใครได้ซื้อนิยายแล้วเห็นนิยายอะจะเห็นรูปประกอบ
อืม
คือรูปไม่เล่นนะ
เออ
รูปคือแซ่บมาก
อ่าเราเราสองคนทำได้ถึงรูปไหม
เราก็เลยทำการบ้านกันว่า อะไรนะครับ
ทำทำได้ถึงรูปไหม
เกือบถึงแล้วกันฮะ
เออ
เกือบถึงเกือบถึง
ไม่เพราะว่าถ้าพูดว่าถึงปุ๊บคนคาดหวังแล้ว เอาเป็นว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ฉันว่าเธอทำเธอฉันว่าพวกเธอทำถึงแล้วทำเกิน
ฉันว่าเธอเกิน
ฉันมั่นใจเออ
จริงเหรอ
ทำไมมั่นใจขนาดนี้
ฉันมั่นใจจากผลงานครั้งที่แล้วไง
อ่
อ่
เออ
าก็จะเต็มที่ครับในทุกผลงานแล้วกันครับเออ
า
เอออ่ะฝากถึงความน่าดูของซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
อ้าว
อ้าว
พระเอกพระเอก
โอเค ฝากถึงความน่าดูเหรอฮะ แน่นอนว่ามันเป็น ซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมีโมเมนต์มากมาย แต่ว่าไม่เลี่ยนแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่เป็นเราเนาะ เราไม่ได้เป็นคนที่แบบสื่อสารออกมาแล้วแบบ อุ๊ย แบบเลี่ยนอะไรเงี้ย เราคือเป็นเป็นคนที่ ปฏิบัติกันจริงๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะรอติดตาม
บัตรกันจริงๆเธอแต่ละคำตอบเธอมันสองแง่สองแง่ไม่ฉันคิด
ปฏิบัติกันจริงๆเหรอ
เออ
แปะคูฟิลเวอร์ก่อน
มารอดูกันว่าจะหวานเลี่ยนหรือขมปี๋
เออ ก็สำหรับผมเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆสำหรับผมเลยฮะ
อืม
ไม่ไม่รู้ว่าในอนาคตต่อไปจะมีซีรีส์ที่ดีขนาดนี้อีกไหมที่ผมจะได้เล่นก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
ไม่เราเราคุยกันตลอดว่าไม่รู้ว่าเรื่องเนี้ยคือเรื่องสุดท้ายของพวกเราไหมไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสได้เล่นเรื่องอื่นๆอีกไหมเพราะฉะนั้นอ่ะทุกๆเรื่องที่เราได้ทำหรือว่าทุกๆโปรเจกต์ที่เราได้ทำก็คือทำเต็มที่ทำให้สุดความสามารถ
เออ
แล้วก็คอมเมนต์อะไรที่แฟนๆเคยคอมเมนต์ไว้แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องปรับแก้เราก็จะพยายามจะปรับแก้ให้ดีที่สุดเพื่อให้มันแบบดีที่สุด the best ที่สุดในเวอร์ชั่นของเราสองคนอะไรเงี้ยครับ
เออติดตามได้ที่ไหนนะ
ก็ตอนนี้นะครับก็สามารถติดตามได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็เดี๋ยวจะมารอ เอ่อลุ้นอีกทีว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับแล้วก็สามารถดูย้อนหลังแบบแซ่บๆได้ทาง
อืม
ไอ ชี อี นะครับ
แบบปฏิบัติกันจริงที่อาชี
เอออ่ะ
แปลกๆอีกแล้ว
มาเดี๋ยวถามใน part gossip บ้างล่าสุดเห็นแบบเออ gossip
ก็สิบหรอ แรงมาก
ไม่มีอะไรเลย <laughs> คนฮือฮาหมดเลย
ทุกคนคือฮาอีกแล้ว
ล่าสุดเห็นมีแบบถ่ายกับแบรนด์แบรนด์หนึ่งเออหลายๆคนว้าวเป็นไงบ้างการทำงานที่มันเติบโตขึ้น
อืม
ซีลินซีลินเออ
อ่าอันอยู่อยู่อยู่
ซีลินซีลิน เอายากละ
เอาแกจะไม่พูดเลยเลยเหรอ
เอาแก คิดว่าแกจะพูดโอ้อ่ะพูดก่อนพูดก่อน
อันใน part ทั้งสองคนเลยเออพอได้ไปทำงานเป็นไงบ้าง
คือเรื่องของเรื่องคือเราอะมีโอกาสได้ไป fan meeting ที่อิตาลีครับแล้วก็ด้วยความที่อิตาลีมันก็เป็นเมืองแห่งแฟชั่น
เออ น่ะ
เราก็เป็นคนที่ชอบแฟชั่นนั่นเบะปากแล้ว <laughs> เราเป็นคนที่ชอบแฟชั่นมาก
ฮะ
แล้วก็แล้วก็ด้วยความที่ผมอ่ะเขาเรียกว่ายังเพิ่งเข้าวงการมาแล้วก็ยังยังมีค่าใช้จ่ายเยอะมากมาย เราก็ได้แต่ชอบก่อน แล้วก็หวังว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งเดี๋ยวคงก็ได้ซื้ออะไรเงี้ย แล้วช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่เราไป celebrate birthday
ฮะ
แล้วเหมือนมอสก็มาเซอร์ไพรส์คือเราอ่ะเราอ่ะเคยไปฝรั่งเศสแล้วเราก็หยิบใบเนี้ยมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย
เออ
ชอบจังเลยไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อ พอได้ไปอิตาลีปุ๊บเขาก็เลยจัดเซอร์ไพรส์ให้เรา
ตายละ
ว้าวมากนะเพราะว่าขนาดผมยังไม่กล้าเลยอ่ะ
เออเอาบนทุ่มเด้อ
เออ <laughs> พอบุญทุ่ม
พอบุญทุ่ม สายเปย์เหมือนในเรื่องเลยเห็นไหมล่ะ
แสดงว่าเราสังเกตเขาชอบใบนี้
เออ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันฮะแล้วก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ขอเล่าที่มาที่ไปก่อนละกันคือจริงๆเราเราสองคนถามว่าซื้อได้ไหมจริงๆซื้อได้นะฮะแต่ว่าเราอยากจะเก็บเงินไว้แบบพัฒนาตัวเองบางทีก็อาจจะต้องเรียนการแสดงมากขึ้นอะไรเงี้ยนอกจากค่าจัดให้แล้วก็อยากไปเรียนนอกบ้างด้วยกันเรียนร้องเพลงข้างนอกบ้างด้วยกันหรือแบบไปทำอย่างอื่นที่มันทำให้ตัวเองดีขึ้นแบบมากๆกว่านี้อะไรเงี้ยฮะก็พอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราก็ active มาประมาณหนึ่งแล้วแล้วเราก็มีกำลังได้ประมาณหนึ่งเราก็เลยรู้สึกว่าเป็นความสุขของเขาแล้วเขาไม่ยอมซื้อสักที เราทำยังไงดี ซื้อให้เขา เราก็รู้สึกว่าแพงไหมแพงมากแล้วเราก็
เสียงเสียง
แล้วเราก็ไม่เคยซื้อให้ตัวเองเหมือนกันฮะแล้วก็ ถามว่าซื้อให้เขาคุ้มมากไหมผมรู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆเรามีความสุขกับเราเราก็มีความสุขไปด้วยเนาะเราก็รู้สึกว่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่คุ้มค่าละ
เงินหมดแล้วใช่ไหมอะ
ไม่หมดไม่หมดเหลืออยู่
เอออ่ะลำบากแล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเป็น
เดี๋ยวทุ่มต่อไปเดี๋ยวทุ่มต่อไป
part ของเราแล้ว
ซื้อให้แล้วใช้หรือยัง
เอาจริงยัง
ไม่กล้าใช้
ไม่กล้าใช้แล้ว
คือมันก็เป็นรอยอ่ะ
ทำไมล่ะเดี๋ยวก็ให้เขาซื้อใหม่ให้เราเขาเปย์ให้เราอยู่
เออ
น่าสนใจ
แล้ว
ก็ปะก็
เออ
ก็กระเป๋าหนักอยู่ตอนนี้
เออ
เออเห็นไหมเขาพูดแล้วมันจะใช้ได้แล้วก็
หนักเหรียญเหรอหรือยังไง
ใบใหม่ได้เลย
คือด้วยความที่เราอ่ะ เราต้องสิ่งที่เราพกคือ ลิปสติกเนี่ยห้าแท่งละ
เออ
โทรศัพท์ power bank
อ๋อ
ไหนยังจะการ์ดต่างๆ และยังจะเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในกระเป๋าอีกเรารู้สึกว่าหูซีลีนอ่ะมันแบบ
ไม่ได้ละ
มันไม่สามารถพกไป ใช้ชีวิตประจำวันได้อาจจะต้องไปในงานพิเศษพิเศษ
งั้นก็ให้เขาซื้อ tote bag ยี่ห้อหนึ่งที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ก็ได้
เออน่าสนใจหรือตัว B
คืนน้ำลายแล้วอ่ะ
จะเอา C หรือเอา D อะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
จริงๆ
เออ
ที่ไม่อยากซื้อ tote bag เพราะว่าคนแบกคือใคร
อ๋อ
คือเรา ที่มันคือแผนของเราเองที่ซื้อกระเป๋าใบเล็กให้ จริงๆไซส์ที่ผมซื้อให้อ่ะมันเป็นไซส์เล็กนะฮะมันมีไซส์ใหญ่กว่านี้ที่เพิ่มเติมเพิ่มตังค์อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเออใบเล็กก็เหมาะกับเธอนะอะไรอย่างงี้ไม่อยากให้พกของเยอะพกยันพัดลมพัดลมพกไปทำไมเนาะ
แต่แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันเขาเขาก็บอกว่าเขาจะซื้อให้ไม่ใช่เหรออนาคตข้างหน้า
แล้วกระเป๋าลากเนาะ
อะไรฮะ
อะไรครับ
แบบอีกยี่ห้อหนึ่งที่คุณ
อ่
อ่าจ
พูด
า
ริงๆเขาก็อยากได้หลายยี่ห้อเหมือนกัน
<laughs>
คาดหวังแล้วคาดหวังแล้วหนึ่ง
เออ
เขาอยากได้หลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วคนแฟแฟชั่นแบบจัดๆแบบเขาเขาก็เหมือนคอลเลกชันไหนออกมาอุ๊ยสีนี้ดีมากเลยเหมาะกับการแต่งตัวแบบฉันนะอุ๊ยไปจับอุ๊ยเหมาะกับฉันอะไรเงี้ย แล้วก็อ่ะเก็บละเก็บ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 อะไรอย่างงี้ใช่
เขาแกล้งบอกใช่ไหมแกล้ง
เราก็แกล้งพูดไปก่อน
เออแล้วพ่อจะซื้อให้ฟ้าหรือเปล่าถามสิ
หวานหวานไปก่อน อะไรนะครับ
พ่อจะซื้อให้ฟ้าหรือเปล่าถามสิ
ถ้าฟ้าอยากได้พ่อก็จะรูดให้
อย่าลืมแบ่งค่าในหน้าพี่ด้วย
อ่ะแล้วใน part
ฟ้าต้องได้บิน
แล้วใน part แบงค์ล่ะคิดหนักไหมพอเขาซื้อแบบของวันนี้ให้เราเออ
คิดหนักมากเพราะว่าอย่างอย่างเอ่อวันเกิดที่จะที่กำลังจะมาถึงของเขาเนี่ยก็คิดหนักมากว่าเฮ้ยเราจะซื้ออะไรให้เขาดีเพราะว่า เขาเป็นคนที่อยากได้อะไรแล้วก็ซื้อแล้วก็ได้ เราอ่ะจะเป็นคนที่อยากได้อะไรเราก็ไม่กล้าซื้อเราเรามีความแบบ เก็บตังค์ไว้ด้วยความที่เราเป็นลูกชาวสวนนะเราเราแบบเงินทุกบาททุกสตางค์เงินทุกบาททุกสตางค์มาหามาได้เราเราชอบเอาไปต่อยอดเป็นธุรกิจ
ลองละ อืม
เอาไปทำอะไรต่างๆแล้วเราก็แบบ ไม่ได้เป็น feel เขาเราไม่ค่อยกล้าซื้ออะไรให้กับตัวเอง เพราะอย่างแบบเวลาเราไป fan meeting หรือว่าเราไปเจอแฟนๆตามงานอะไรเงี้ยแฟนๆก็จะให้ในสิ่งที่เราอยากได้มาอยู่แล้วมันเหมือนสิ่งที่เราได้มันเยอะมากเราก็เลยไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองแต่เขาอะเป็นคนที่ซื้อทุกอย่างให้ตัวเองเราก็เลยแบบเฮ้ย จะให้อะไรเขาดีอะไรอย่างเงี้ย
บอกเขาไปว่าอยากได้อะไรลูกบอกเขาไป
เออต้องต้องอยากต้องบอกว่าอยากได้อะไร
บอกเขาไป
อ่ะจริงๆผมเป็นสิ่งที่ คือผมมาซื้อให้ตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ซื้อให้เขาอยู่แล้วเนาะแล้วก็คือแฟนคลับทุกคนซื้อให้ผมอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนไม่ค่อยซื้อของที่เหมาะกับตัวเองเท่าไหร่บางทีซื้อของอ่ะ บางทีซื้อของมามันเหมาะกับแบงค์เราคิดว่าเราใช้เออไม่ไม่เข้าก็ให้แบงค์อะไรเงี้ยฮะใช่หรือบางทีซื้อมาก็ดูเข้าด้วยกันก็ใช้ด้วยกัน ใช่ส่วนจะเป็นแม่ๆมากกว่าที่แบบ มอสมันดูไม่ค่อยเข้ากับลูกนะลูกอะไรเงี้ยก็ซื้อให้เราใช่ก็เลยรู้สึกว่า
อยากได้อะไร
อยากได้รถ คันละไม่กี่ล้านเอง ป้าจะซื้อให้ป้าไหม
โอ้โหลืม
เอาแล้ว
เออ ยกมือไหว้แล้วว่า
ขอขอให้
องค์องค์แต่องค์องค์
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
เพียงชาลัยดังๆปังๆมี
พญานาคเลย
เออ
เงินร้อยล้านพันล้าน
เออแล้วก็ให้แล้วก็ให้พ่อไปซื้อเอง
สาธุ
แล้วป้า
ซื้อให้
แล้วปลาก็ต้องเปย์ฟ้าอยู่ดี
เออ
เออ
ชอบมากเลยอยากให้มีคอนเทนต์นี้เยอะๆฝากพ่อ
ไปกันไปไปกันมาเนาะโอเค แล้วแล้วในเรื่องที่มีวงในสงสัยมาเรื่องแหวนที่นิ้วมือนี่ยังไงคะ
แหวนอะไรครับ
ที่ไม่ใช่วงเนี้ยค่ะ
ไม่มีไม่มีครับ
อันนี้
ไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันนอกรอบ
ฟ้าก็อยากได้เหมือนกัน ฟ้าก็เลยรูด
ไม่ต้อง
เออ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอเก็บวิดีโอ
ได้